สวัสดีครับ ผมอำนาจชยพลฟาร์มนะครับ ก็สวัสดีแฟนๆ เพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ ที่เข้ามาชมในช่อง YouTube ของผมนะครับ ซึ่งถ้าหากเพื่อนๆ ที่มีความรู้ หรือว่าผู้ที่มีความรู้นี่ช่วยแนะนำด้วยนะครับ อันนี้เป็นการเลี้ยงจิ้งหรีดอายุได้สามวัน ซึ่งเป็นการแนะนำวิธีหรือการเลี้ยงของเรานะครับ ซึ่งไม่ได้อ้างอิงจากที่ไหนเลยนะครับ เป็นการเลี้ยงของอำนาจชยพลฟาร์มเองนะครับ ก็ฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ ถ้าหากมีความรู้ หรือมีสิ่งที่แนะนำก็แนะนำได้นะครับ ซึ่งการเลี้ยงจิ้งหรีดอายุสามวันนี้ แล้วก็เลี้ยงในบ่อเมเจอร์บอร์ดนะครับ ที่เขาทิ้งซึ่งซื้อมาจากร้านของเก่า ถามว่าเลี้ยงได้ไหมเลี้ยงได้นะครับ แต่เขาจะไม่สามารถที่จะขึ้นขอบบ่อได้เพราะเขาลื่นนะครับ แต่ก็จะมีพื้นที่ที่ก้นบ่อแล้วก็รังไข่ที่เราใส่ ซึ่งอายุสามวันของจิ้งหรีดนั้น เราก็เอาใบมันสำปะหลังมาให้ ซึ่งเอามาแล้วมันเหี่ยวก่อนมาถึงนะครับ เดินทางมาไกล <laughs> อันนี้มาจากขอนแก่นนะครับ ซึ่งเห็นก็ญาติๆก็หักให้ใส่กระบะรถมาก็จะมีรอยเขากินนะครับ อายุสามวันนี้เขาก็เริ่มกินเป็นแล้วนะครับ พืชผัก แล้วก็ให้หัวอาหาร อันนี้เป็นหัวอาหารไก่ หรือหัวอาหารจิ้งหรีดเล็กก็ได้นะครับ หัวอาหารไก่เล็ก ซึ่งเรามาใช้ครกตำแล้วก็ได้โปรยลงมีเม็ดบ้างไม่ละเอียดบ้างก็ไม่เป็นไรนะครับ เขาสามารถที่จะแทะเล็มกินไปเรื่อยๆ จนหมดได้นะครับ ก็จะมีการให้อาหารก็จะเน้นที่ถาดอาหารเยอะให้เต็มบ่อนะครับ เพื่อนๆ นี่คือถาดอาหารแล้วก็เป็นขี้มะพร้าวที่จากไข่ของเขา การฟักไข่ของเขา ซึ่งวันที่สามหลังจากให้อาหารให้น้ำแล้วเนี่ย ก็จะเป็นการแยกเขาออกมาจากรังไข่หรือจากขี้มะพร้าวตัวนี้นะครับ ก็จะเหลือน้อย วันที่สามพอเหลือน้อย เราก็จะยกทุกบ่อที่เราเลี้ยงเนี่ยในฟาร์มเนี่ย เราก็จะยกไปรวมประมาณเจ็ดบ่อไปรวมอีกบ่อหนึ่งต่างหากขี้มะพร้าวของวันที่สามเนี่ย เพื่อให้เขาไซส์ที่เกิดทีหลังในวันที่สามหรือที่ติดอยู่ในขี้มะพร้าวเนี้ยเป็นอีกไซส์หนึ่ง ซึ่งไซส์ที่เกิดก่อน หนึ่งถึงสอง วันแรกก็จะเป็นไซส์ที่ตัวโตที่จะโตพร้อมๆกัน ซึ่งการให้ถาดอาหารของเราเนี้ยจะเน้นที่ถาดอาหารเยอะ แต่จะไม่เน้นเรื่องอาหารเยอะ เพราะถ้าการเลี้ยงเน้นอาหารเยอะๆ ให้ไม่จำกัด เขากินไม่จำกัดนะครับ ยิ่งถ้าเราให้เยอะเท่าไหร่ก็กินหมดเท่านั้น ยิ่งตัวโตก็จะยิ่งกินเยอะเริ่มติดกักก็จะเริ่มกินเยอะช่วงที่เขาจะถอดลอกคราบไปเป็นติดปีกเนี่ยก็จะยิ่งสะสมโปรตีนเยอะ ซึ่งอาหารไก่อาหารจิ้งหรีดโดยตรงที่มีโปรตีน สิบแปดเปอร์เซ็นต์ ขึ้นไปหรือ ยี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ นี่ก็ตาม จะเลี้ยงไปจนถึง ยี่สิบ วันนะครับ สามอาทิตย์ ยี่สิบ วันแล้วก็ทานน้ำ ก็จะเป็นเปลี่ยนเป็นจาก การให้น้ำที่เป็น ถาดน้ำที่เป็นขุยมะพร้าวหรือว่าเป็น แกลบดิบ ก็ดี หรือเพื่อนๆบางฟาร์ม หรือบางกล่องของผมเนี่ยการทดลองเลี้ยงก็จะ พอเปลี่ยนจากการติดกักก็จะเป็นถาดน้ำที่ใส่ก้อนหิน เป็นน้ำใส ซึ่งให้เขาได้เกาะหรือเป็นผ้าแยงเขียวอย่างเงี้ยครับ ซึ่งลงไว้ในถาดน้ำให้เขาได้เกาะถ้าเป็นผ้าแยงก็จะเปลี่ยนน้ำง่ายล้างง่าย สำหรับผู้ที่ชอบเป็นถาดน้ำนะครับก็แล้วแต่ความชอบนะครับ ทีนี้อายุสามวันนี้ก็จะเริ่มกินผักเป็นแล้วก็ เขาจะก็จะได้ดูดน้ำจากต้นกล้วยนะครับก็ให้ทิ้งไว้อย่างนี้นะครับแล้วก็การพ่นสเปรย์ ละอองสเปรย์เราก็จะมี ขวดสเปรย์ซื้อจากร้าน ยี่สิบบาทก็จะอยู่ที่เก้าสิบเก้า ไม่เกินนี้แต่ซื้อร้านทั่วไปที่ขายตามร้านอุปกรณ์ก่อสร้างหรือร้านอุปกรณ์การเกษตรทั่วไปตอนนี้ก็จะขายอยู่ที่หนึ่งร้อยห้าสิบบาท เพื่อนๆก็เลือกดูนะครับเป็น ยี่ห้อไม่ได้โฆษณานะครับจะเป็นยี่ห้อตัวนี้แล้วก็หัวทองเหลืองก็จะพ่นดีนะครับเนี่ยก็จะพ่นเป็น ไม่ละอองมากนะครับเราก็จะพ่นไป นะ เนี่ยเพื่อนๆก็จะเห็นนะครับว่า ผมจะพ่นไปข้างบ่อ พ่นไปตาม ฮะ ไม้ ใบไม้ที่เราเข้ามาให้แล้วก็รังไข่ ซึ่งสามารถพ่นได้เลย รังไข่ก็ โดนน้ำถามว่าขึ้นราไหม ประสบการณ์ที่เลี้ยงของผมไม่ขึ้นรานะครับเพราะว่าน้ำที่ให้เป็นละอองแล้วพอเป็นละอองปุ๊บเนี่ยเขาจะขึ้นมากินนะเพื่อนๆเนี่ย เขาจะดูดแล้วก็จะจะแห้งเร็ว เพราะว่าน้ำไม่ได้หยดนะครับเป็นกระดาษก็จริงรังไข่เป็นกระดาษก็จริงแต่น้ำไม่ได้หยด จนเปียกชุ่ม หรือว่าให้เขาแฉะนะครับรังไข่ก็จะแห้งเพราะว่าจิ้งหรีดเขาจะดูดกินเองเกาะกินเองอย่างเงี้ยครับ ตัวเล็กๆอย่างเงี้ยฮะเขาก็จะดูดน้ำดื่มกิน ซึ่ง ไม่เป็นไรนะเพื่อนๆไม่ต้องกลัวขึ้นรานะครับไม่มีนะครับ ซึ่งการเลี้ยงการให้สเปรย์แบบนี้ เป็นการดีอย่างหนึ่งคือ จะเป็นการตัดเชื้อโรค โรคติดต่อในบ่อของเรา อีกระดับหนึ่ง นะครับ ซึ่งการที่เลี้ยงมาฟาร์มของเรายังไม่มีการตายเพราะเชื้อโรคยังไม่มีการตายเพราะการแพร่ระบาด ของ เชื้อโรคต่างๆนะครับ ยังไม่มีนะครับ ก็ ถ้าหาก เราให้อาหารทั่วถึงเขาก็จะกินได้ทั่วถึงแล้วก็จะโตเท่าๆกัน พอตัวหนาจริงๆเราก็จะเริ่มยกรังไข่ทั้งแผงเนี้ยไปไว้อีกคอกหนึ่งเป็นการเคลื่อนย้ายเขา ซึ่ง หนาบางเนี่ยไม่เป็นไรนะครับ ก็กะให้ตามใจชอบ ใส่ของผมเนี่ยรุ่นเนี้ยใส่ไป สี่ขัน ครับ สี่ขันหรือสี่ถาดสี่ถาดเนี่ยถาดที่ให้อาหารเนี่ยผมก็จะลองสี่ถาด แล้วก็ให้พอหลังจากให้อาหารเสร็จเราก็ล้างถาดตัวเนี้ย ลองไข่ พอลองไข่เสร็จก็เอาถาดตัวเนี้ยล้างแล้วก็ให้อาหารต่อรุ่นต่อไป ถาดใบเนี้ยก็ทำเงินได้หลายตังค์นะครับ ซึ่งเขาก็จะเริ่มลงมากินอาหาร เริ่มกินเป็นอายุสามวันก็จะกินอาหารเป็นนะดูนะเพื่อนๆ ก็ยังไงก็ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ สวัสดีครับ